ไฟแท้แพ้อีโคครับนั้น
ไฟ ไฟอีนอโฮ
<laughs>
โอเมนได้เตะ แล้วว่ะจากทีมเรายังไม่ได้เลย
Turret out.
ยังยังขาดขาดแค่ลูกเดียว
ถ้าได้นะเรียบร้อยกระชา
เดือกระจ้า watch them run เงียบ
เดดและเห็นว่าก็ได้เตะแต่กูยังไม่ได้ค่ะเดี๋ยวสองโลก
<laughs> I will be the nightmare.
ไอ้จะมาอีกแล้ว เจ
Scanning ahead.
มาอีกแล้ว
Found them.
นายแท้มันต้องแพ้อีโค
เลดมาบีอีกแล้วจ้า เป็นโรคอะไรไปบีจ้าเลด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียง smoke เสียง smoke A
ใช่เหรอตรงไหน
เอาเวเอาเว
ข้างหน้าใช่ปะ
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในมาปิดประตูแล้ว
โอ้ยเชี่ยบอกไม่ตาย
Spike planted.
ยิงมาแล้ว
สวย
เอาไงดี
อาจจะรักจอย
ว้ายว้าย
สวย
วิบวิบไอจอนวิบ
เฮ้ยได้เตะแล้วน่ะได้เตะแล้วน่ะ
เฮ้ยวิ่งก่อน
กระชาก
วิ่งก่อน
เฮ้ยหลัง
Enemy spotted A.
ไอ้ยังว่ามันงงเลยเออกูโดนได้ไงวะ
Last player standing.
โอ้ มันติดอะไรอ่ะโอ้โห โดดไปติด โอ้ ติดอะไรอ่ะ
โอ
Can I
้
โอ
get this?
้ โอ้
ไฟอีนอโฮ
โดด โดดไปติดติดอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
รู้ sensitive อย่างนี้มัน ไม่บอกกับผมวะ
Alarm bot out. Placing swarm grenade.
โอ้โหไม่โดดมาติดตรง นี้
Placing swarm grenade.
เชียที่
เมื่อเมื่อกี้มันมันเปิดอติกระชา
Deep breath.
อ้าวหาย
เออ
บังใจเอ๋ ไอ้แค่หนังอ่ะ
Revealing area.
Bomb buddy out.
นี่นะไข่
แต่แท้ต้องแพ้อีโคไอ้เหี้ย
มาอีกแล้ว
Mid.
มิดว่ะ
Reloading.
แต่แท้นั้นแพ้อีโค
เลสถึงมิด โอเคเลยนะ เก็บอติไว้ก่อนนะกัน ไฟอีนอโฮ
เชียเฮ้ย
กำลังไปกำลังไป
แต่แท้แม่งต้องแพ้ อีโคไอ้เหี้ย
Spike down A.
โอ้ยอดเมอร์
โอ้ยเอาเอา ไอ้นี่เก่งแต่ตุยเยสว่า
Out of charges. A.
ใครเล่นออฟ วะ
One enemy remaining.
Scanning ahead.
ไอ้เรส
ไอ้ลูกเวน
มันจะได้ไหม
ฆ่ามันดิ เลน่าบอกมึงเก็บสามเอา สองตัวที่เหลือหายไปไหนวะ
The enemy only looks composed.
หายแวบเลย
Their hearts tell a different
แย่งแม่งเลย โคตรเร็วเลย
รวดเร็ว ยังไม่ทัน
เลน่าบอกอ้าวไอ้เหี้ยนี่สีกู ไม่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 ให้หรอกพวก
ไม่เมื่อกี้มันจะตะ
เอาจริงดิไอ้คิวจอยเล่นออฟเลยเหรอ
เลสอะฮะ
พี่บอกพี่
ไม่เมื่อกี้เลสใน
คิวจอยคิวจอยคิวจอยเล่นเล่นออฟ แล้ว
Let's start this party.
ไม่ตอนแรกเลสเล่นออฟ
เออรู้แล้ว
แต่
Okay.
แต่เราเก็บ
แพ้ ไอ้แท้ไม่ต้องแพ้อะไรฮะใช่แล้วฮะแพ้อีโคไอ้สัส
บีแซด
ไอ้แท้ไม่ต้องแพ้อีโค
โอ้โหไอ้เหี้ยแต่ว่าแม่งกูเกลียดมึง ไม่ต้องไม่ต้องมองเลยแต่ว่ากูเกลียดมึงไปไกล
เอา
Spike planted.
เสียติดฟรีเลย
Enemy spotted B.
โอ้โหมันหยิบออฟแล้ว
Player standing.
เออ
ไม่ต้องมองเลยซะ
ทำแบบทำแบบ
ไม่ต้องมองเลยซะว่ากูเกลียดมึง เกลียดที่หน้า
Perfect.
เคอร์เฟก
ไอ้เหี้ย
เคอร์เฟกหน้ามึงอะ
perfect
เคอร์เฟก
ว้าว
very good เคอร์เฟกหน้ามึงไงแสด
ดีเลย ต้อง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 เสมอแล้วปะ
โอ้โหเยอะเสียติดฟรีเลยของมึงคนเดียวแต่ว่า
แพ้แพ้แท้ต้องแพ้อีโคไอ้เหี้ย
เสียติดฟรีเลยของของมึงคนเดียว
ไอ้แท้แพ้อีโคไง
ของ
ไอ้แท้แพ้อีโคโคตรเหี้ยเลย
ของมึงคนเดียวเลยแต่ว่า อย่า
เรียบร้อยฮะอีโค
อย่าให้กูปาระเบิดใส่หน้ามึงนะไอ้สัตว์ อย่าให้อย่าให้กู
ปรยุมานิตา
มึงอย่าให้กูปาระเบิดใส่หน้ามึงนะไอ้สัตว์
Revealing area.
Bomb buddy out.
เอาแล้วเอาวะ
อืมเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เอาเรียบร้อยแฟด
มิดเดิลมิดเดิล บอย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 
โอ้โหไม่เกิน
Get out of my way!
ตายเว้ย
อ้าวอ้าวไม่ตาย
บอง
Spike down mid.
<laughs>
เฮ้อ ตอนนี้กูเครียดมากไม่ ตลกละ
One enemy remaining.
เอาเลยนะบอกกูแยกมั่ง ไอ้เชี่ยนี่ แย่งกลับไม่โกงเว้ยเฮ้ย
Death is cold.
เอ อ
ไอ้ โดนเด็กกู
ที่ทำจบ
Where are we going this time? Remember what worked in the past.
เอา ไปเลยใครจะเล่นกูไม่เล่นน่ะมึงเอาเล่นไปเลยอะ
โคตรจีเรียเลย
Don't buy up we have a bomb. What the fuck? Don't drop up. Oh, why you not sell this? Why you not sell? Why, bro?
ที่
Hey. ให้กูเล่น
เจอ
เออเอ้ยเดี๋ยวนะ Yeah.
Thank you.
Thank you.
Get him.
<laughs>
พ่อบอก
Jesus.
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าสองตัว อืม ไม่ตายสักกูก็พาไปแล้ว โซว่าอีกแล้วกูเกลียดมึงมากเลย นี่ไงแสดมึงฆ่ามึงกูเองนะ
ล็อกอ่ะไอ้เช่าจริงดิ เขาบอกให้อยู่นิ่งๆไว้ วางแล้ว วางแล้ววางแล้ววางแล้วไปไป
Spike planted.
เอเหรอ
One enemy remaining.
เฮ้ยว่า
มาดิไอ เวน
You will not kill my ally!
เดี๋ยวไม่ได้ไม่
อ๋ออ๋อไปไปกู้เลยพี่ไปกู้เลย
ฟังหน่อยฟังหน่อย
กู้เลย
One enemy remaining.
กู้เลยกู้เลย
กูอยู่กูอยู่เจ็ดนะ
อ่า กู้เลย
กูอยู่
Ah, shame.
สวย
I love explosions.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอามา
I can hold an area pretty well myself. Make sure to cover the angles I can't.
โอ้ย เหี้ยเลย ไอ้ชนะหนึ่งบูลด็อกบ้าไปแล้วเว้ย ตัวต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเลยอนาคิน
บูบูด็อกกันซี
นึกจังเอ๋ในตำนานได้กล่าวไว้ว่า กูเนี่ยเป็นคนจังเอ๋มึง
เอสองบีสองหนึ่งมิด ที่จริงต้องมิดสองดิ ว่าไปแล้วบู
Okay.
โคตรเร็วเลย ว้ายเดี๋ยวมาแล้ว โอ้ย
One enemy remaining.
ข้างในเข้ามาเข้ามา
Spike down B.
เจ็ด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 
Flawless.
พวกเราอ้อมล้อมพวกคนไปหมดแล้วต้องตายแล้วเถิดอนาคินว่าไงบ้างเออ
Last round in the half.
ด้านหน้า
Last round to use our creds.
Last round before the wish
What do you need?
อ่า
เป็นไงพอเราแบบ เราไม่กระตกเราก็ลื่นเห็นไหม ผมเลื่อนลื่นไหลแล้วตอนเนี้ยไปปรับภาพว่าให้แม่งกากที่สุดแล้ว ที่กากสุดๆแล้วก็คือลื่นปื๊ดเลยเว้ย
ลืมเปิดจริงดิ
ประมาณจากละจากแบบหกสิบเฟรมเล่นด้วยภาพเจ็ดร้อยยี่สิบพี
เดี๋ยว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 
เอ่อห้าสิบห้าสิบหกสิบนั่นแหละแต่ตอนเนี้ย มันแตะถึงร้อยแล้วว่ะว้าว
เออ
ไม่ไม่กระตุกไม่แบบไม่ แบบไม่อยู่ๆก็หยุดด้วยนะ
Bomb buddy out.
เอา ไฟดาวเอ
Spike down A.
เอ้ยเฮ้ยมันเล่นมือดอทอาร์ว่ะเจ๊เจ๊
เฮช็อต
Enemy down.
โอ้ แบบ